ในโอกาสวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ผมณัฐพงษ์ สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ขอส่งมอบความรักความปรารถนาดีและคำอวยพรจากใจ มายังพี่น้องประชาชนชาวตราดทุกท่าน ปีที่ผ่านมานับเป็นอีกปี ที่พวกเราได้ร่วมกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ อย่างมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นอดทนและพลังความสามัคคีของทุกคนทุกกลุ่ม จนสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างมาได้ สำหรับปีใหม่นี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรัก ความเมตตา ความตั้งใจ และความสามัคคีที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างมาไว้ จะเป็นพลังผลักดันให้จังหวัดของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ในโอกาสนี้ผมขอพี่น้องทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในครอบครัวประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆด้าน สุดท้ายนี้ผมขอให้ปีพุทธศักราช 2568 เป็นปีทองแห่งความสุขความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองสำหรับพี่น้องประชาชนชาวตราดด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่ง